นะฮะเออ
ก็ได้
นะอ่ะนะเราให้ลองทำ
โอเคปิดฝาลองทำเลยครับ
นะ
โอเค กดโปรแกรมครับ
โปรแกรม
แล้วก็กด ไอ ดี card
ID card
กดสตาร์ท
กด start
สตาร์ทรอสักครู่
มันขึ้นสแกนปุ๊บ next
ค่ะ
อืมอ่ะ
นะครับโอเคเปิดฝาขึ้น
พอมันเน็กก็จับแกน
เปิด
จับตรงนี้ครับ เวลาจับ โอเค
กลับหัว
เปลี่ยนรถมา
จับด้านหลัง
อ่ากลับด้านหลังไม่ใช่กลับหัว
ง่ายมาก กลับวางลงนะครับ
กดสตาร์ท
กดสตาร์ท
กด start
ออกเลย
สังเกตเครื่องมันจะรอจนครบสองหน้าแล้วออกมาทีเดียวนะครับอ่าละคราวนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำทีละฟังก์ชันให้แนะให้รู้จักกันเลย โอเคไหมครับ
ก็ยังเป็นอยู่นะ
เป็นรอย
เอาสีขาว ถ้าลักษณะนี้คือสแกนดำอ่าเดี๋ยวลอง
เป็นรอยขึ้นอยู่
ทีนึงนะ
อืม
เดี๋ยวช่างมาเซตแฟกแล้วบอกให้บอกให้ช่างเซตให้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะครับ อาจจะเซตตัวสแกนเข้มไป
จ่องเอาไปใช้ได้หลายใบเลยนะเนี่ย
ใช่ เอาไปสมัครบัตรเครดิต
ดีเลยไม่ต้อง
สมัครอะไรได้
เรียนอยู่
เดี๋ยวให้เขาเซตให้แล้วกัน น่าจะเป็นยูเซตการการตั้งค่าของหัวสแกน
ค่ะได้ได้ได้ ค่ะ
โอเค เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ มาดูต่อนะครับ
จดไว้นะว่ามัน
ผมจะแนะนำปุ่มให้ตั้งแต่ปุ่มแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่มระบบทัชสกรีนหน้าจอนะครับ ลูกค้าแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัส ไม่ต้องใช้ปลายปากกาจิ้มนะครับ เพราะบอร์ดมันจะพัง นะครับ ใช้ปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นเอง เลือกว่าจะเลือกเป็นอะไรนะครับ นะครับ โหมดตัวนี้เป็น photo ก็คือโหมดเกี่ยวกับเรื่องต้นฉบับที่เรามีรูปถ่าย รูปถ่าย เราจะใช้กระดาษลายถ่าย เป็นกระดาษ glossy เป็นกระดาษปริ้น เป็นกระดาษก๊อปปี้อะไรเงี้ย แล้วก็เลือกนะครับ
ค่ะ
นะครับ ส่วนตัวนี้คือปรับความเข้มจางของงานที่จะออกมา เช่นสมมุติว่าบังเอิญคุณเอางานที่เป็นแฟกบางๆมา แล้วมันมันมันซีดมาก คุณต้องการดำก็ปรับโหมด
ค่ะ
ให้ดำสุดแล้วก็วางกดสตาร์ทนะครับ โอเค นะครับ Special Mode ก็คือการ Batch Mode ก็คือการการถ่ายเอกสารที่รอ ปกติตัวนี้ feed ตัวนี้จะป้อนได้ครั้งละ ห้าสิบ แผ่น แต่ถ้าลูกค้ามีต้นฉบับ หกสิบ แผ่นทำไง ก็ใส่ใช้ตัวคำสั่ง Batch Mode ก็ได้ ห้าสิบ แผ่นแรกไปก่อนแล้วก็ สิบ แผ่นหลังมา แล้วมันจะรอจนครบแล้วงานจะออก
ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งเรียงนะครับ หรือ Mix Size แต่คงไม่มีหรอก เพราะเราไม่ได้เป็นศูนย์ถ่าย เต็มที่แล้วก็มี ห้า แผ่น สิบ แผ่น
ใช่
แต่อันนี้คือบอกให้ฟังเฉยๆว่ามันมีฟังก์ชันนี้ทำได้ Mix Size ก็คือถ่ายเอกสารหลายๆไซส์พร้อมกัน เช่น เอ สี่ เอ สาม เอ ห้า ลูกค้าใส่ตรงนี้ได้เลย แต่ถาดกระดาษต้องมี เช่น คุณต้องมีถาด เอ สาม อยู่ในถาด หรือว่ามี เอ ห้า อยู่ในถาดอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะดึงกระดาษให้โดยอัตโนมัติ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเลือกไซส์ มันจะ detect แล้วก็ถ่ายทีเดียวให้พร้อมกันเลย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งน้อยมากที่ได้ใช้ เพราะว่าสำนักงานทั่วไปเป็น เอ สี่ แต่ก็คือถ้าอนาคตเรามีก็ใช้ได้เลยก็คือคำสั่งนี้
ค่ะ
special
ค่ะ
special original ก็คือต้นต้นฉบับที่มีพิเศษมากกว่ามากกว่าปกติอะไรเงี้ยนะครับ
แล้วเป็นแบบไหน
มันก็มาเลือกคำสั่งได้ เสร็จแล้วนะครับ นะครับ สังเกตผมจะกดปุ่ม reset นี่ตลอดเวลา ปุ่ม reset นี่คือใครมากดอะไรหน้าจออะไรไม่แต่เรากด reset มันจะเข้าสู่มาตรฐานที่ทางเราเซตไว้นะครับ กลัวว่าใครจะมากดคำสั่งอะไรเยอะแยะ ก็คำสั่งนี้ก็จะ reset กลายเป็น standard อ่ะต่อไปมาดูอันนี้คือคำสั่งเซตว่าต้นฉบับคืออะไรนะครับ เสร็จแล้วอันนี้คือคำสั่งส่วนที่ สอง คือให้เครื่องมันจะออกมาให้เครื่องทำอะไรได้บ้างนะครับ แถวบนคือเกี่ยวกับเรื่องถาดกระดาษนะครับ เรามีตัวนี้มันจะหากระดาษให้โดยอัตโนมัตินะครับถาดที่ หนึ่ง เราเซตเป็น เอ สี่ ถาดที่ สอง เราเซตไว้เป็น เอฟ สี่ ใช่ไหมครับแปดครึ่งคูณ สิบสี่ ก็คือ เอฟ สี่ นะครับบายพาสก็คือถาดป้อนด้านข้าง คือถาดนี้
อืม
สามารถป้อนได้ร้อยแผ่นนะครับ
อืมเออ
แนะนำให้เป็นพวกอะไรกระดาษ reuse
ค่ะ
แผ่นไซส์กระดาษหนาอะไรเงี้ยให้ใส่ถาดนี้ หรือกระดาษที่นานๆเราใช้ชีเช่น เอ สาม เนี่ยป้อนตรงนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องไปดึงถาดสองถาดด้านล่างนะครับโอเคนะครับส่วนนี้ก็คือการปรับย่อขยายปรับไซส์อัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวนี้คำสั่งแรกนะครับ คุณมีต้นฉบับ เอ สี่ สองแผ่นขอกระดาษ เอ สี่ สองแผ่นเดี๋ยวถ่ายให้ดูที่มีที่มีการถ่ายแล้วครับอ่าอย่างนั้นก็ได้นะ
ในในนั้นเลยนี่ในนั้นก็ได้ที่เขาส่งมาเปล่าเออ
โอเค
ไม่เป็นไร
อ่ารูปมันบอกอยู่แล้ว ส่วนแรกคือต้นฉบับ ส่วนที่สองคืองานจะออกมา เพราะฉะนั้นถ้าคุณกดเลือกคำสั่งนี้ คุณมี เอ สี่ สองแผ่นนี้ มันก็จะถ่าย เอ สี่ สองแผ่นนี้ลงเป็นหน้าหลัง
หน้าหลัง
นะครับ ไม่ต้องไปกดคำสั่งอะไรเยอะแยะ
อืม
ถ้าคุณใช้รุ่นนั้นคุณจะต้องเข้าไปสั่งเยอะแยะเลย
อืมอืม
ถ้าคุณจะถ่ายหน้าหลังอย่างเงี้ยของไป
อ๋อก็ก็กดอันนี้เลย
ใช่ Ricoh นี่ไม่ต้องอะไร คุณใส่ต้นฉบับเสร็จ คุณกดคำสั่งนั้นแล้วกดสตาร์ท กดจำนวนแผ่นที่คุณต้องการก่อนว่าคุณจะเอาห้าแผ่นสิบแผ่นหรือเอาแผ่นเดียว standard มันจะขึ้นอยู่ที่แผ่นเดียว แต่ว่าคุณจะเอามากกว่าก็กดเลขที่คุณต้องการ
หน้าแผ่นเดียว
เอออันนี้เป็นไซส์
หน้าหลัง
เครื่องจะกลับต้นฉบับให้โดยอัตโนมัติ
อันนี้ไซส์ไซส์อยู่
สีแดงคือกำลังทำงานอยู่ สีเขียวคือถ่ายเสร็จ แล้วก็จะมีเสียงเรียก alert ก็คือเสียงเตือนด้วย
อืม
เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาเป็นหน้าหลัง
ค่ะ
โดยใช้ต้นฉบับเป็นแบบนี้
ค่ะ
คำสั่งที่สองก็คือต้นฉบับของคุณเป็นหน้าหลัง
มีหน้าหลัง
อืม
แล้วงานออกเป็นหน้าหลัง
ต้องการหน้าหลัง
นะครับ กด start เหมือนกันนะครับ เครื่องก็จะทำการสแกนกับต้นฉบับให้กับหน้าหลังให้ ถ้าเป็นตัวนู้นน่าจะต้องสั่งหลายคำคำสั่งกว่าจะถ่ายมาได้ Ricoh เราจะเน้นหน้าจอที่ใหญ่ให้ลูกค้าใช้งานได้สะดวกขึ้น แล้วก็ยกคำสั่งมาไว้หน้าจอให้ลูกค้าใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะก็จะออกเป็นหน้าหลัง ส่วนคำสั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ งานจะถูกถ่ายแล้วออกมาย่ออยู่ในหน้าเดียวกันเนาะไม่ต้องถ่ายก็ได้เปลือง
มีหน้าหลังด้วย
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับสองแผ่นเนี้ยจะถูกถ่ายแล้วย่ออยู่ใน เอ สี่ หน้าเดียว
อืม
อืม
แต่แบ่งเป็นครึ่งจะไม่ใช่เป็นหน้าหลัง
ค่ะ
อืม
ตามรูปมันเลย
ค่ะ
อย่างนี้ก็เหมือนกัน
นี่ก็จะเป็น
อันนี้มีสี่แผ่นมันก็จะก็ย่อเป็นสี่หน้าสี่
สี่
อืมในในหน้าเดียวกัน
อยู่ในหน้าเดียว ใช่ครับ
แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้
นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าบางทีเรามีการใช้เช่นพวกฟอร์มเอกสารบางทีเรามีการจ่ายเช็คล่วงหน้าหลาย ๆ แผ่น เราต้องถ่ายไว้เพื่อให้เขาเซ็นรับอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเราถ่ายสมมติว่าเราโพสต์ไปสิบสองใบเงี้ยก็ต้องมาถ่ายสิบสองใบ
ค่ะ
แต่เราใช้คำสั่งนี้มันก็จะช่วยประหยัดกระดาษไปได้สามแผ่นสี่แผ่นก็ยังดีใช่ไหมอย่างน้อยก็เป็นการประหยัด
อยู่ในหน้าเดียวกันได้ ใช่แต่แค่แผ่น
นะครับโอเค
แล้วถ้าสมมติว่าไออันเนี้ยมีสองแผ่นไอมีหน้าหลังแต่ต้องการถ่ายให้ออกมาเป็น
เดียว
เป็นสองแผ่นทำได้ครับ
สองแผ่น ค่ะ
ก็เข้ามาที่คำสั่งโหมดนี้
ไม่มีอยู่ข้างหน้านะคะ
จะ move มาก็ได้เดี๋ยวผมทำให้แป๊บนึงนะครับ
เพราะว่ามันก็มีอาจจะต้องอืม
ได้อย่างนั้นก็ดี
สองแผ่นอยากให้มัน
ให้มันแผ่นเดียวเนี่ยหน้าหลังจะให้ออก
ไอ้หน้าหน้าเดียว
เดี๋ยวนะครับ
มาเป็นหน้าละแผ่น
เดี๋ยวผมเสียบให้
ไม่เปิดหน้าต่างนะ
เปิดแล้ว
คนอาจจะเยอะหน่อย
ไม่รู้
คุยเสร็จยัง
เฮ้ยหนูงงว่าฝาหนูไปไหนอะไอเนี่ย
บัตร
กรอบหนูอะ
นี่อ่ะ
เออ
มีใครโทรมาอีกบ้าง
มีนี่ด้วยนะ
ไม่
ก็มีเขาคนเดียว
เขาว่าไงบ้าง
เดี๋ยวเขาทำ
อะไร
เขา
ราคา
อันนี้ interface
ถืออยู่คนเดียว
แต่เขาทำได้ใช่ป่ะ
ทำได้เขาคือทำได้แต่เขาราคาเนี้ยเขาไปเฉยมันแพง
แล้วเขาขอเบอร์พี่ไปป่ะ
ดีไม่หาย บัตรประกันอุบัติเหตุ
นะ
ไม่ได้ขอ
ยุ้ยมาใหม่แล้วไม่หายจบต่อ
ให้โทรขอทางพี่ตุ๊กดีกว่า
ไม่ใช่เพราะบางทีพี่ตุ๊ก
เลย ออกใหม่เลย
แกบอกว่าแกบางทีแกอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการ
มาใหม่แล้วสีเขียว
ของจิ๊บต่อเดือน
ใช้งานอะไรเงี้ย
มาสี
เดือนอะไรวะ
อืม
ไอ้ยของพี่เดือนอะไรวะ
พี่ตุ๊กไปไหน
พี่ตุ๊กประชุมไง
ที่ตอนนั้นที่ว่าไอ้ไอ้ตะ
แล้วพอพร้อมก๊อปอะ
โอ้
เออพร้อมก๊อปที่ไหนแล้ว
ไหน
ที่ว่าตอนนั้นน้องทรายส่งไปพร้อมก๊อปแล้วก๊อปได้แล้วพี่ยังไม่ได้อ่ะ
หน้าจอมันเปลี่ยน
พร้อมก๊อปหมดทุกอย่างก๊อป
แหละ
อืม
อะไร
บัตรประกันอุบัติเหตุอะที่ตอนนั้นน้องทรายส่งไปแล้วแล้วยังไม่ได้ส่งไง
อ๋อ เดี๋ยวผมได้
เออนี่แหละแล้วก็เลยมาได้ทีหลัง
Copy
ธรรมดามันได้ตั้งแต่เดือนอะไร มาได้ปลายเดือนปลายปี
โอเครูปแบบ
เทียนจินของ ตุ๊ก
มีรูปแบบอื่นอะไรไหมที่ที่ต้องการ มีไหมมี
มีครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเอา
ต้องต้องค่อยๆนี่ไปก่อนเขาต้อง
อันนี้ของจิน
เข้า
มาใช้บัตร
นุกอย่าหยิบ
ที่ไหน
แล้วก่อน
ในนี้นะหยิบในตะกร้านะ
นี่
ไปออเดอร์ของเขานะ
เอ่อ
จอมเอาไปสิยังไม่ได้ไปเฟซเขา
ทำคำสั่งตรงนี้ นะครับ
มุกอะ
เข้าหน้าเว็บเพจก็ได้สินะ
ใช่ครับเข้า
หนูไปทำบัตรอีกรอบ
เพราะคงไม่มีใคร
เซตที่หน้าเว็บนึง
ทั้งสามใบ
เออเพราะไงก็ไม่มีใครใช้บัตรประจำตัว
ก็ได้ครับ อันนี้คือเซตที่หน้าเครื่อง
ไอ้ทำไม่นี่คืออะไร
เลยอะ
อันนี้คือในโหมดของการ
ยัง
Copy หรือถ่ายเอกสาร
บัตรเครดิตแค่ผ่อนโทรศัพท์ก็จะอ้วกแตกเลย
คำสั่งพวกนี้เราจะใช้ประจำ
ผ่อนเดือนเท่าไหร่
นะครับ ถ้าอย่างนี้เราจะเปลี่ยนก็ได้
ช่างไปทำอะไรกันตรงนั้นนะพี่ก๊อฟ
ไหน
น่าจะเป็นลักษณะเป็นรูปเล่มน่าจะใช้มากกว่า
ไม่รู้พี่มันทำอะไรไม่รู้
นี่อันนี้
อันนี้ อันนั้น
อันนี้ที่หนึ่งสอง
ทำที่จอดรถอะไรให้ยามนี่วุ่นวายจริง
กลับแล้วเป็นอย่างละแผ่น ใช่
ทำไมอ่ะ
ลอง
รถไหนอ่ะ
แล้วก็อันนี้
ไม่ว่าอะไรยาม
อันนี้น่าจะได้ใช้พับเป็นคู่มือ
เมื่อเช้าไงทำที่ทำให้ขวดอะไรของเขาไม่รู้
นะครับ
วุ่นวายกว่าเขาไม่ทำให้
ใคร
ยาม
ทำไม
โอเคครับกดรหัสอีกที
ทำที่เก็บไปขวดอะไรแกไม่รู้เมื่อเช้า
รหัส
กดรหัส password เข้าไป
นกนกรหัสหน่อยเร็ว
หลักการเลย
พี่ไม่มีรหัส
สามหนึ่งหนึ่งสาม
โอเคโทษนะครับ
อ้าว ลุกไปมาอย่างนี้ก็
เดี๋ยว
ทุกคนทุกคนก็ได้สิ่งนี้หมด
ซวยดิรหัสไม่มี
ขอดูหน้า
เลย
พี่
จอนิดนึงครับ
คน
โอ
นะ
เอามาดูหน้าจอ
เคพร้อมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คำสั่งก็จะถูกเปลี่ยนให้แล้ว นะครับ หน้าหลังแยกออกมาเป็นสองแผ่นเห็นไหมครับ ก็คือคำสั่งนี้เลย
ค่ะ
อันนี้ก็คือถ่าย
ส่งเสร็จยังเป้คันแรก
ลักษณะ มันจะพับเป็นเหมือนกับเป็น booklet เป็น
เสร็จหมดแล้วใช่ป่ะ
แผ่นพับ
คู่มือเล็กๆอย่างเงี้ยแผ่นพับที่เราต้องการใช้
ทำไม บอกว่าพี่เอาสังฆทาน
ลอง
มันพับออกมา
ให้ลุกมา
ได้ไหมคะ
แล้วเย็บสันกลางได้เลยนะครับ
ลองได้ไหมคะ
ทำได้ครับ นี่เอามาสักสิบเอามาสักสิบแผ่นก็ได้ครับเอามาเยอะๆครับ
ก็คืออันนี้
ห้าแผ่นก็ได้
หน้าหลังหน้าหลังแยกเป็นไอ้
เอามาอีกสามแผ่นก็ได้มาอีกสามแผ่น
ไม่มีแล้วหน้าหลัง
ไม่ไม่จะถ่ายเป็นเล่มก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะถ่ายถ่ายไปให้ดูเป็นเล่ม
ถ่ายตรงไหนได้ไงเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปเล่นได้ไง
เหมือนทำเป็นรูปเล่มให้เราอะ
ทำเป็นรูปเล่มเหมือนคู่มืออะไรเงี้ยครับ
ไม่ใช่ รถ เออ
ค่ะ
เนี่ยพอดีเอาไป
พอแล้ว
อ่าอ่าเนี่ย
เป็นเล่มเลยพอดีพี
พี่คะเอาเฉพาะ
โอ เอ
พี โอ เอ อย่างเดียวก็ได้ค่ะ อ่า
ไม่มันจะพับเป็น เอ สี่ อีกทีนะครับ
อ๋อมันจะพับอีกทีใช่ไหม
กดคำสั่งนี้นะครับกดสตาร์ท
ค่ะ อันนี้มันย่อเป็นครึ่ง เอ สี่ แล้วให้เราพับพับกลางใช่ไหมคะ
ย่อขึ้นเอสี่แล้วก็ แล้วก็พับได้เลย ตามรูปมาเลยครับ
อ๋อ รวมเท่ากับกันหมดแล้ว
ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่จะตั้งตรงไหนครับมีที่ตั้งตรงไหน
เดี๋ยวอีกดวงจะไว้ออฟฟิศใหม่ค่ะ
ออฟฟิศใหม่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวจริงๆว่าอย่างนั้น
แล้วตัวนี้เป็นไงบ้างครับโอเคไหมครับ
ก็ ก็ตอนนี้ก็โอเค
ขายเหรอ
ไม่สอง
ไม่ใช่
ไม่ขายเครื่องเช่าเหมือนกัน
ไม่ชอบเหมือนกัน
เอาเป็นตกลงเป็นเครื่องเช่าเหรอครับไม่ได้เป็นเครื่องเครื่องซื้อใช่ไหม
อืมเห็นพับละ
มันก็จะออกมาให้พอถ่ายเสร็จ นี่ครับมันก็เป็นลักษณะนี้คุณก็เย็บเลยนะครับ
อื
พับกลางนี่เลย
ม
แต่ว่ามันจะใช้ได้ในกรณีที่ไม่หนานะครับถ้าหนามันจะมันจะโป่ง
ค่ะ
เป็นลักษณะคู่มือคู่มือช่างคู่มือแจกลูกค้าอะไรเงี้ยที่มันใช้งานไม่เยอะไงครับมาถึงคุณก็เย็บเย็บสันกลางเห็นไหมแล้วก็จะพับ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อ
เย็บไปเลยแล้วก็ส่ง นะฮะก็เปิดหน้าดูได้เห็นไหมฮะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นเหมือนคู่มือเล็กๆให้เรา
ค่ะ
เหมือน
มันก็จะเรียงตามหน้าที่เราใส่เข้าไปเลยใช่ไหมคะ
คู่มือพัดลมทีวีอะไรเงี้ย ถูกครับแล้วก็เรียงหน้าให้ถูกต้องมันก็จะออกมาให้
อืม
มันก็จะเรียงให้เลยอันไหนไม่มีมันก็จะว่าง
อืม
สุดยอดเยี่ยม
อ่า ก็คือเหมือนมันยังขาดอีก
ไวมาก
ใช่
สองแผ่นสองแผ่น
ใช่ครับ แล้วก็คือ หนึ่งจะประหยัดกระดาษไปได้เยอะเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันรวมแล้วก็เป็นหน้าหลังด้วย
อืม อ่าดีเลย
ก็จะเป็นการลดการใช้กระดาษถ้าเป็นต้นฉบับจริงคุณจะเสียเสียกระดาษถึง
ใช่
สิบหกแผ่นอันนี้จะใช้กระดาษแค่สามแผ่น
อ่า
นะครับโอเคต่อนะครับ นะครับอันนี้คือสั่งคำสั่งการใช้งานให้ Ricoh เราอย่างที่บอกว่าหน้าจอเราใหญ่มาก แปดจุดเก้า นิ้วมาเทียบกันนะครับเป็นระบบทัชสกรีน
ผมยกของใครนะ
move คำสั่งไว้ที่หน้าจอส่วนตัวนี้คืออะไรก็คือเครื่อง output ก็คือเครื่องทำการอะไรออกมาเช่นการจัดชุดนะครับตัวนี้ซอสก็คือการจัดเรียงเรียงหน้าให้
อืมค่ะ
rotate sort ก็คือการเรียงออกมาไขว้แต่คราวนี้มันจะไขว้ไม่ได้เพราะเนื่องจากถาดกระดาษคุณ
อ่ากลับ
fix ไว้เป็น เอฟ สี่ เอฟสี่
อ่า
มันจะไขว้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นเอ
น้องอเล็กส่งมาเรียนเร็ว
สี่สองไซส์แนวนี้กับแนวตั้งมันจะไขว้ได้
ค่ะมันจะไขว้ให้
แต่ตัวนี้มันจะไขว้ไม่ได้เพราะเนื่องจากเราไป fix ถาดที่สองเป็นไซส์นี้ไว้แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเป็นอาจจะจะเรียงให้ดู เช่นสมมติว่าเราถ่ายสองหน้านี้ นะครับ ถ่ายสักสี่แผ่นแล้วกัน จะได้เห็นความแตกต่าง
ๆรับหน่อย
เช่นสมมุติว่าเราต้องการถ่ายเอกสารตัวนี้ให้เป็นหน้าหลัง
ขอรับ
สองสองอันเป็นหน้าหลังแล้วจัดชุดเอาสอง
ไม่รู้จักชื่อไม่รู้จะเรียกว่าอะไร
รอไฟฟ้า
ชุด นะครับกด start
อืม
เห็นไหมมันจะอยู่ในช่องที่
ค่ะ
auto มันจะเซ็ตมันจะหา
สี
detect หาไซส์กระดาษให้โดยอัตโนมัติ
ค่ะ
เพื่อจะทำการกลับหน้าหลังหรือย่ออะไรแล้วแต่ตามคำสั่งที่เราใช้งาน เพราะงั้นทุกๆคำสั่งรวมกันในคำสั่งเดียวได้ ไม่ใช่ว่าที่ผมบอกว่าจะต้องใช้ทีละคำไม่ใช่
ค่ะ อ๋อ
ลูกค้าสามารถเอาทุกอย่างมาใช้
สองสองสามคำสั่งสามารถทำได้
สั่งอะไรก็ได้ให้มันจนกว่าเราจะกดสตาร์ทให้มันรวมกัน
ค่ะ
นะครับ เพราะงั้นฟังก์ชันมันก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้ามากขึ้น
ตุ้งหลังพี่นุ๊ก
มันก็จะออกมาสองแผ่น
มันจะทำการถ่ายเอกสารหน้าหลังแล้วเรียงชุดให้
ประตูหน่อยดิเดี๋ยวนั้นยืนดูอีก
นะครับ
มันไม่เรียกล่ะ
พ่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้ให้เครื่องมาเรียงก่อนก็ได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะงง
เห็นยังไง อันนี้เมื่อกี้พี่ใส่ไปกี่แผ่นนะคะ
น่าจะสี่ น่าจะหลายแผ่นอยู่
สี่แผ่น สี่แผ่น
มันเป็นหน้าหลัง
มันจะออกมาเป็นสองสี่แผ่นเหมือนกันแต่ว่าหน้าหลัง
หน้าหลัง มันจะประหยัดกระดาษไปอ่ะ มันเป็นแปดแผ่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็จะใช้กระดาษแค่สองสี่แผ่น
ค่ะ สี่แผ่น
มันก็เป็นหน้าหลังแล้วก็จัดชุดให้เรียบร้อยละ
ครึ่งหนึ่ง
คือมันเรียงหน้าให้ลูกค้าแค่มาเย็บ
ค่ะ
แยกออกจากกันแล้วก็เย็บ
ค่ะ
เช่น สมมุติว่าเราต้องการถ่ายเอกสารตัวนี้สิบชุด
ค่ะ
เพื่อแจกอะไรเงี้ย เราก็สามารถเย็บโดยใช้คำสั่งนี้ได้เลย
เดี๋ยวได้ อ่ะ
ที่แต่สมมติว่าถ้าคุณ
อย่างสมมติเราทำ เค พี ไอ สี่แผ่นเราก็เรียงชุดได้
อ่า เรียงได้เลยนะครับ โอเค ต่อ นะครับ ช่องนี้คือ original คือสิ่งที่เราเอามาถ่าย ส่วนตัวนี้คือ proper quality ก็คือจำนวนที่เราต้องการ เช่น
ค่ะ
ห้า แผ่น ถ้ากดตรงนี้ปุ๊บ ก็คือคำสั่งเราจะให้มันทำห้าชุดหรือ ห้า แผ่น แล้วแต่ตัวนี้คือ copy คือสำเนาที่ออกมากี่แผ่น เพราะงั้นสามคำสั่งนี้นะครับ แล้วก็มาดูโหมดคำสั่งตัวนี้คือการจัดเรียงชุดนะครับ อันนี้คือสั่งให้เครื่องทำงาน อันนี้เครื่องออกมาให้เครื่องทำอะไรได้บ้าง เรียงชุด แต่ไม่ไขว้ ถ้าเป็น rotate คำว่า rotate มันก็คือไขว้ ใช่ไหมฮะกลับด้านกัน
ค่ะ
แต่คราวนี้ถ้า rotate เอ เอฟ สี่ จะใช้ไม่ได้ ก็ต้องปรับเป็น เอ สี่ แนวนี้
ค่ะ
นะครับ ถ้าคุณจะจัดชุดเยอะๆ ก็เอาอันนี้ออกก่อนแล้วก็ สมมุติว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องการจัดชุดเยอะๆ คุณก็เอา เอ เอฟ สี่ ออก เอา เอ สี่ มาใส่
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายกด rotate มันก็จะทำเรียง เรียงหน้าเหมือนอย่างเงี้ย แต่มันจะออกมา
กลับกัน
ไขว้อย่างนี้ให้คุณเลย มันจะง่ายขึ้นในการจัดชุดเยอะๆ
ชัดเจนเลย ค่ะ
นะครับ ก็เอานี้ออกก่อน เพราะอันนี้แค่เอาออกแล้วขยับเข้า
ค่ะ
เซ็นเซอร์มันจะปรับให้โดยอัตโนมัติไม่ต้องไปหมุนไปปรับอะไรเอง
มันจะอ๋อเซ็ตให้เลย
เพราะรุ่นใหม่ล่าสุดมันจะเป็นการ detect โดยอัตโนมัติเซ็นเซอร์มันจะจับแต่ลูกค้าคือแค่ปรับไซส์
ค่ะ ค่ะ
ให้เข้าออกให้มันตรงตามกระดาษที่เราใส่
ค่ะ
แล้วเครื่องมันจะ detect ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ เอฟ สี่ นะครับ โอเคนะครับ
กำลังทำเอง
ต่อไป มาดูคำสั่งตัวนี้นะครับ Finisher เป็น option ตัวนี้เป็นการเอกสารแทรกปกหน้าหลัง Edit การลบสี การปรับสีต่างๆได้ adjust สี color นะครับ ปรับให้มันเข้มให้มันจาง สัญญาของเราเนี่ยมันรวมหมึก เพราะงั้นลูกค้าก็ไม่ต้องประหยัดหมึก ก็คือแล้วแต่ลูกค้าว่าต้องการความเข้มจางประมาณไหน ไรให้เหลืองขนาดไหน
หมึกนี่ฟรีรวม
มาเจนต้าฟรี ส่วนเอ้ยรู้สึกว่าดำฟรีแต่หมึกต้องซื้อเอง
รวมกับ
ใช่
หมึกสี
สี
จำได้
ต้องซื้อ
ซื้อเอง
ว่าหมึกสีซื้อเอง
เอง
นะครับ แต่ดำฟรีนะครับ
ไม่รวม
overlay red ปรับได้นะครับ ปรับตามค่ามัน นะครับ เอกสารตัวนี้ก็คือการรวมคำสั่งแรก combine ก็คือการรวมต้นฉบับหลาย ๆ อันให้ลงในอันเดียวกัน ซึ่งเราย้ายไปอยู่หน้าจอ อันนี้คือคำสั่ง detail มันจะมีมากมากตั้งแต่ แปด นะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นหน้าหลังมันจะกลายเป็น สิบหก แผ่นอยู่ในหน้าเดียวกัน ก็คือการถ่ายเอกสารเนี้ยปึกเนี้ยสิบหก แผ่น ทำการแล้วมันจะย่อเล็กๆหน้าละ แปด ก็เป็น สิบหกเป็นการถ่ายเอกสารเก็บเพื่อเป็นหลักฐานเพื่อการลดกระดาษอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
แตงกวารับก่อน
คำว่าซีรีส์ก็คือถ่ายเอกสารเพื่อออกเป็นแยกแผ่นที่พี่ต้องการเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผม move ไปไว้ที่หน้าจอให้แล้ว
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราใช้คำสั่งหลักเนี่ยเราต้องเข้ามากดที่คำสั่งตัวนี้นะครับ
ค่ะ
โอเค book ก็คือถ่ายเอกสารที่เป็นแผ่นแล้วให้ออกมาเป็นหนังสือซึ่งเราก็
เร็วเมื่อกี้นี้ ค่ะ
move ไว้หน้าจอให้ลูกค้าละลูกค้าไม่ต้องมากด
ค่ะ
นะครับ นะครับ ถ่ายเอกสารแผ่นแยกออกเป็นหน้าหลัง นี่ฮะถ่ายหนังสืออะครับ
ค่ะ
เล่มที่เป็นหนังสือหน้าแผ่นแล้วก็แยกออกเป็นลักษณะนี้ นะครับ หมุดอยู่ในคำสั่งไหนอยู่ในคำสั่งนี้
ไอจี
นะครับ แล้วก็เลือกเอ้ยคำสั่งนี้
อ่า
duplex เนี่ยนะครับ
แปด
ย่อขยายอยู่คำสั่งริมสุดขวา
ค่ะ
reduce enlarge reduce คือการย่อ enlarge คือการขยายใหญ่
ค่ะ ขยายค่ะ
ปรับไซส์เอาว่าเราจะเอาไปไซส์อะไร เช่น
ค่ะ
เอ สี่ ไป เอ สาม
ค่ะ
เอ ห้า ไป เอ สาม ก็คือสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หรือ ไซส์ เอ สาม ลง เอ สี่ คือการย่อ
ค่ะ
มัน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากต้นฉบับไม่ได้มาตรฐานคุณก็สามารถปรับ
ปรับบวกโอเค
เพิ่มหรือลดตรงนี้ได้
ค่ะ
เพื่อตามความต้องการที่ลูกค้าต้องการใช้งาน แต่ถ้าเป็นไซส์ที่เป็นมาตรฐานลูกค้าสามารถกำหนดเลือกตรงนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อยู่ในโหมดของย่อขยาย นะครับ อย่างที่บอกเครื่องตัวนี้นะครับ มีฮาร์ดดิสก์ในตัวสามารถสแกนเอกสารเก็บไว้ที่ตัวเครื่องได้ เช่น ฟอร์มที่เราใช้ประจำ เช่นใบพุงใบผ่านที่เราต้องถือต้นฉบับมาถ่ายบ่อย
ค่ะ
คุณก็สามารถสแกนเก็บได้
อ๋อ
ต่อไปคุณก็ไม่ต้องเอาต้นฉบับมาถ่ายคุณสามารถเลือกงานถ่าย
ค่ะ ถ้าสแกนเก็บสแกนยังไงคะเดี๋ยวเอาตัวจริงเลย
เดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับ เอามาเลยก็ได้
เดี๋ยวมีสแกนส่งอีเมลได้
เมื่อวานเขาเซตให้ยังครับสแกนอีเมล
เอ่อสแกนอีเมลเห็นมีอยู่สแกนอีเมล เหมือนเป็นหมวดแต่ว่าไม่รู้มันเซ็ตยังไง
ถือจนยับแล้วเนี่ย
ตัวนี้คืออ๋อโอเคตัวนี้ใช้บ่อยเอาเป็นสีด้วยใช่ไหมสแกน
ค่ะ สแกนถ่ายถ่ายถ่ายเป็นขาวดำ
เป็นขาวดำ ขาวดำนะโอเค Store นะครับ
ค่ะ store
ก็เข้าไปตั้งชื่อก่อน username
ค่ะ
ไฟ
ค่ะ
ชื่ออ่าชื่อ
P พี วี ก็ได้ค่ะ
พี วี นะครับ
ค่ะ
มีใช่ไหมเนี่ย
Payment voucher มีไหมคะ
Account ใส่เป็นของ
อ๋อ ชื่อ user
ไอไอใส่
Account
ก่อนชื่อ
เอาเอา account account
อันนี้ตามหมดเลย
ชื่อของผู้ใช้ก่อนแล้วกดโอเค
IT ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วไฟล์งานคืออะไรครับ พี วี
ค่ะ พี วี ถ้าพิมพ์ payment voucher มันจะ
ใหญ่เยอะไป
ใหญ่ไปอ่า พี วี ก็พอค่ะ
พี วีเข้าใจใช่ไหมฮะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
พี วี กดโอเค
ค่ะ
ตั้งรหัสไหม ถ้าตั้งรหัสก็คือล็อก คนไม่มีรหัสก็จะไม่สามารถดึงตัวนี้มา แต่นี่มันไม่มีความลับ
อืมค่ะ
มันเป็นฟอร์มทั่วไปเราก็ไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
ก็คือ แต่ถ้าเราจะล็อกก็ล็อกได้นะครับ
ค่ะ
กดโอเค
ค่ะ
เสร็จแล้วฮะ กด Store นะครับ กดไป เออเออนะครับต้องเข้าไปเซตงานเมื่อกี้โทษที
ไม่เอาแค่แผ่นเดียว Account ไปแล้ว
มาแล้ว
อ๋อ
พี วี
ค่ะ
ต่อไปคุณจะถ่าย พี วี ตัวเนี้ย
กี่ใบ
คุณก็ไม่ต้องเอาใบคุณก็ไม่ต้องเอาใบนี้มาถ่ายแล้วนะครับโทษนะครับ
สมมติจะเอาสิบใบ ค่ะ
Preview ดูได้ว่าไองาน พี วี นี่มันคืองานอะไร แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ
อ๋อว่าใช่หรือไม่ใช่โอเค
ใช่ก็ preview ดูได้นะครับถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆ
รีวิวดู
มันสามารถอย่างนี้ได้ด้วย
ค่ะ
นะฮะไอ้นี่รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
อ่าค่ะ
นะครับ
ก็
อ่า
สมมติสมมติว่าเราจะถ่าย
zoom in อ่าเนี้ย zoom in ผมยังชินกับ iPad อยู่
ค่ะ
กดอันนี้อ่ะนะฮะ
ใช่
zoom in เข้าไปอีก ถ้าเรายังไม่เห็นยังไม่เห็น
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ก็โอเค ถ้าเป็นโอนี้โอเคก็ออกไป ต่อไปเราจะถ่ายอ่ะสมมติเราจะต้องการอันเนี้ย
สิบใบอ่ะ
สมมติว่าคุณต่อไปมาที่นี้นะครับ Document Server
ค่ะ ค่ะ
กดเข้าไปที่ Share Folder แล้วเลือกงานที่ชื่อเรา
แชร์โฟ ค่ะ
พี บี
ค่ะ
สมมติเอาสองแผ่น สมมติกด Start
แล้วสมมติว่ามันมี user อยู่หลาย user แล้วเราต้องเลือก user ก่อนไหมคะ
มัน user มันจะป้อนตอนก็คือรหัส password ที่เรากรอกเมื่อกี้นี้อยู่แล้ว มันจะขึ้นเพราะงั้นไอเนี้ยมันก็คือเมื่อคุณเข้าเครื่องคุณกรอกรหัส
อ๋อ
มันก็คือ password นั้นอยู่แล้ว อันนี้เห็นไหมฮะคุณ
ทีนี้ถ้าเกิดพี่ไม่มีต้นฉบับก็ไม่มีปัญหา
ก็ไม่ต้องแล้ว
อ่า
คุณแต่ว่าไม่แนะนำให้มาสแกนเก็บจนล้นเครื่องนะ มันจะทำให้เครื่องทำงานช้า
ค่ะ อ๋อ
เอาเฉพาะฟอร์มที่เราใช้งานประจำเพราะว่า
ค่ะ
Memory มันมีจำกัด
ค่ะ
Memory มันจะไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องการ spool งานด้วย เพราะงั้นแนะนำให้เก็บไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยใช้บ่อยๆ
อ๋อ แต่ที่เฉพาะอ่าใช่
ให้มาใช้ไม่ใช่ว่าโอ้โห
อะไรอะไรก็มาใส่ไว้
เออาร์ก็มาใส่ไว้เต็มไปหมด แล้วเดี๋ยวมันจะพิมพ์อื่น
อ๋อค่ะ
นะครับ
ได้
อ่านี่คือจุดเด่นของเครื่อง เครื่องใช้งานได้สะดวกขึ้นอ่าเดี๋ยวผมมาดูแนะนำการเปลี่ยน
ค่ะ
โทนเนอร์ให้การเปลี่ยนหมึกนะครับ ตอนนี้ยังเรายังอยู่ในโหมดของ Copy อยู่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าติด option แฟกก็คือเหมือนเครื่องแฟกธรรมดา
อื ม
คุณกดเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นแฟกหน้าตาเหมือนแฟก
อือฮึ
นะครับ ก็คือ
อ๋อ
เหมือนส่งแฟกทั่วไปเลยอะแต่พอดีมันยังไม่ได้ติดมันก็ยังไม่โชว์
พอแล้วพอสแกนก็กดตรงนี้
สแกน นี่เขาเซตไว้ที่ IT
อ๋อ
นะครับ เป็นสแกนโฟลเดอร์พบจะกดตรงนี้ปุ๊บ มันจะวิ่งเข้าสู่โฟลเดอร์ของ IT
เฉพาะของตู้ เครื่องอื่นยังไม่ได้เซ็ต
ก็คือเขายังไม่ได้
ไม่รู้เซฟไว้ที่ไหน
ยังไม่
อ๋อรอ
ก็ไม่รู้
ได้เซตอยู่ใช่
ไว้เฉยใช่ป่ะ
เดี๋ยวคุณเซตก็ได้วันวันนั้นจะให้สแกนที่โฟลเดอร์ของใครบ้าง
ไหม
เดี๋ยวเข้ามาอีกวันหนึ่งวันที่
ค่ะ
อ๋อ
ติดตั้ง option แฟก
ก็
ก็บอกเขาเลยว่าให้เซต
ค่ะ
อีกหลายวันไหมคะกว่าจะมา
เอ่อ option มันเพิ่งมา คือผมเครื่องตัวนี้มันรุ่นขายดีมาก
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นแล้วของมันขาด
ค่ะ
มันก็จะแย่งของกันถึงบอกพยายามให้ ตอนเนี้ยอีกตัวหนึ่งของคุณเนี่ย ถ้าถ้าไม่ส่งเดี๋ยวมันจะมีคนแย่งไปอีก
ค่ะ
ของมันขายดีมาก option ก็ขาด
เดี๋ยวได้บอกได้บอกคุณตุล
บอกแกไปแล้ว
ไม่งั้นจะได้ให้แกเอามาก็มาไว้ในออฟฟิศก่อน
เพราะอย่างตอนเนี้ยคือเราไม่เอาปุ๊บ option แฟกเขาก็เอาไปก่อน
ค่ะ
เพราะเราเราก็จะมาเอาไว้ไม่ได้ เพราะว่าบางที
ค่ะ
ลูกค้าด่วนเราก็ต้องช่วยกันเนาะครับ
ค่ะ
งาน service โอเคนะครับ พอคุณใส่ตรงนี้ปุ๊บ งานตรงนี้มันจะวิ่งสแกนไปยังโฟลเดอร์ที่เรากำหนดปลายทาง ตรงนี้เขาเซฟไว้ IT แต่น่าอาจจะไม่ใช่ของ IT หรอกอาจจะเป็นของ
ขอ IT นั่นแหละ
อ่า IT ใช่ไหมเขาจะวิ่งไปที่
ของเขา
Computer ของ IT IT ก็สามารถเอางานสแกนตรงนี้ส่งเมลหรือใช้งานต่ออะไรก็แล้วแต่ นะครับ หรือถ้าทางแผนกอื่นจะใช้ก็เซตโฟลเดอร์มันก็จะวิ่งไปยังโฟลเดอร์ของ ของแต่ละคน หรือจะแชร์ก็ได้แล้วแต่เรา
ค่ะ
งานสแกนนะก็ถูกวิ่งไปที่โฟลเดอร์แล้วก็ดึงกันมา ตรงนี้ IT ก็น่าจะทำได้นะครับ โอเคนะครับ มาดูโหมด หน้าจอหรือจะกดตรงนี้ก็ได้หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนของ Print
ปริ้น
ก็ไม่มีอะไร Print ก็คือสั่งที่หน้าเครื่อง
สั่งที่เครื่องมาได้เลยค่ะ
มันก็จะเลือกแค่เครื่อง เอ็ม พี ซี
ค่ะ
โมเดลมันสอง สองศูนย์ศูนย์สามอ่ะรุ่นนี้
ค่ะ
ตู่ใส่ให้แล้วใช่ป่ะ
ในสองศูนย์ศูนย์สาม
นะครับเลือก Printer Driver เป็น Ricoh เอ็ม
ค่ะ
พี ซี สองศูนย์ศูนย์สาม
ค่ะ
แล้วก็เซต
แล้วถ้าสมมติว่าหน้าจอถ้าสมมติว่าเราจะให้เข้าไอตัวถาดกระดาษที่
property เอา fix ได้เลย มันจะเลือก
เราก็เลือก เอ็ม พีที
เลือกที่ driver ได้เลย
ได้เลย
ใช่ก็เลือก T select T อะไร output input เลือกได้หมด
อ่าโอเค
มันจะมีคำสั่งก็เหมือน Printer ทั่วไปเราเซตได้
ค่ะ ค่ะโอเค
fix ไปเลย นะครับ
ค่ะ
ต่อไปมาดูการ เปลี่ยนหมึกนะ
เปลี่ยน